ด้วยหลักสูตร Cambridge ค่ะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
So, about 2 or 3 years ago, the one right on the left-hand side called Cambridge Early Years did not the end. Those are your four major ones. The new one coming in, obviously, is Cambridge Early Years, and it's as
ค่ะอันแรกคือ Cambridge Early Years หรือว่า หลักสูตรสำหรับเด็กอนุบาลไม่มีค่ะ เพิ่งมีทีหลังจากตามคำเรียกร้อง
มีชื่อเสียง
ของทั่วโลกค่ะ
Right, now becomes the serious part. Now students are starting to get ready for university.
ตอนที่มันเป็นการสอบที่ทุกคนนักเรียนทุกคนจะต้องค่อนข้างกังวลมากๆแต่เวลาเรียนมัธยมนะคะเพื่อที่จะเข้าสู่มหาวิทยาลัยแล้วจะอยากจะบอกว่าเครดิตของทางเคมบริดจ์เนี่ยค่ะเป็นมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆของโลกทุกคนรู้จักดีอยู่แล้วใช่ไหมคะนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยเคมบริดจ์คือมหาวิทยาลัยที่มีการสอบดีที่สุดอันดับต้นๆถ้าเทียบกันอันนี้พูดตรงๆเลยนะคะจากด้านภาษาเองหรือจากการจัดการเรียนรู้ของการ
พัฒนาบุคลิกภาพหรือส่งเสริมความเฉพาะของเด็กคนนั้นเนี่ย มันสอนยังไงอะมันเป็นคาบเหรอ นึกออกไหมเพราะว่าโดย step อะมันจะเป็นคาบหนึ่งสองสามสี่ถูกไหมที่ผมเข้าใจนะแต่คำว่าส่งเสริมให้มันโดดเด่นการคิดสร้างสรรค์การเติบโตขึ้นการเข้าสังคมอะไรเงี้ย ใช่ มันเป็นคลาสเหรอฮะหรือว่า บุคลากรที่มาสอนคุณครูเขาเข้าใจทั้งโรงเรียนไหมมันเป็นปณิธานหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ทาง Balance เนี่ยมีวิธีการจัดการยังไงเกี่ยวกับ จำนวนวิชารวมทั้งหมดที่บอกว่ามีตั้งไม่ใช่ค่ะถูกต้องมีตั้งเป็น70วิชาเนี่ยเกี่ยวกับบุคลากรที่จะใช้ในการจัดการเรียนการสอนว่าคุณจะมีวิธีการแบบหา
ที่ส่งลูกมาเรียนในระบบโรงเรียนนานาชาติ เรายังไม่มีที่ ที่จะต่อยอดได้ นะครับ ใช้คำว่ายังไม่มีที่ที่จะต่อยอดได้อย่าง100%ทุกวันนี้นะครับ การที่เราอยู่กับลูก ผมถือว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มีค่ามากที่สุดนะครับ เรา จะทำอย่างไรเราจะทำอย่างไร ในฐานะที่เราเป็นพ่อเป็นแม่ เราต้องการที่จะเก็บ Golden Hour วินาทีนี้เราต้องการที่จะเก็บให้นานที่สุด เพราะฉะนั้น สิ่งนี้นะครับ ผมก็เลยมีความคิดที่อยากจะใช้เวลา Golden Hour และอยากให้ทุกคนเนี่ยมี Family Time มี Golden Hour ตรงนี้ให้มากที่สุดนะครับ การเก็บลูกไว้กับเราจนโต ภายใต้โรงเรียนที่มีมาตรฐานสากล นะครับ อยากจะให้ทุกอย่างมีตรงนี้ อยากจะให้ทุกครอบครัวได้รับรู้ถึงคำว่า Family Time ความรักความผูกพันในครอบครัว จริง ๆ แล้วมันคืออะไร เราจะส่งเขาไป ยังฝัน ในวันที่ เขาพร้อม นะครับ อันนี้คือหนึ่งสิ่งที่อยากจะพูดใช้คำว่าพูดจากใจดีกว่านะครับ ส่วนในเรื่องของการรับนักเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ในการทำธุรกิจนะครับ เราคาดหวัง ให้ธุรกิจเราประสบความสำเร็จนะครับ แต่ในการที่ธุรกิจตรงนี้นะครับ ธุรกิจการศึกษา ซึ่งจริงๆเนี่ยเราควรจะต้องใช้คำว่าจริงๆมันก็คือธุรกิจชนิดหนึ่งนะครับ แต่สำหรับใน mindset ของผมเองเนี่ยคำว่าธุรกิจการศึกษา มันจะต้องเป็นกึ่งกึ่ง charity นะครับ มันจะต้องเป็นกึ่งกึ่งการกุศล การทำธุรกิจการศึกษา หน้าที่เรา ไม่ใช่การ take ไม่ใช่การเอาคืนในทีเดียว การทำธุรกิจการศึกษาใน concept ของผมและครอบครัวนะครับ คือการ return ให้กับสังคม การมอบโอกาส ให้เด็กให้ลูกๆของเราทุกคนนะครับ ได้มีโอกาสได้สามารถเข้าถึงในระบบการศึกษาที่เป็นมาตรฐานสากลได้ นะครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้ก็ โรงเรียนเรานะครับ โครงการจัดตั้งโรงเรียนบาลานซ์เนี่ย ก็ต้องขอ ยังต้องขอแนวคิดนะครับ ยังต้องขอไอเดียจากผู้ปกครองอีกหลาย ๆ รอบนะครับ และสุดท้าย ก็หวัง ที่จะให้ ผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ส่งลูก นะครับ มาเป็นครอบครัวบาลานซ์นะครับ มาเป็นส่วนหนึ่งในการ set up มาตรฐานของโรงเรียนนานาชาติใน
Was so sad. Oh my god, I'm gonna
กดไลค์หน่อยครับ
exam. What should I do? What should I do?
สู้ๆ หน่อยครับ
I was like.
โอเคครับ ขอบคุณครับ
โรงเรียนนานาชาติบาลานซ์ Surat Thani นะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ ที่ให้ความสนใจ ที่จะนำลูกหลานนะครับ เข้ามาเรียนกับเรานะครับ ยังไงเราให้ความตั้งมั่นนะครับกับ ทุกๆท่านว่า โรงเรียนบาลานซ์นะครับ โรงเรียนนานาชาติบาลานซ์ Surat Thani เนี่ย จะเป็นโรงเรียนนะครับ ที่เป็นโรงเรียนที่มีมาตรฐานสากลนะครับ เราจะเลือกใช้หลักสูตรเคมบริดจ์นะครับ เรา confirm ว่า เราจะใช้หลักสูตรเคมบริดจ์เป็นหลักสูตรในการเรียนการสอนนะครับ เบื้องต้นเราก็ได้มีการประสานงานกับทางเคมบริดจ์ไปนะครับ ก็ตอนนี้อยู่